รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ที่ง้างกันเอาไว้นะครับผมทุกคนทราบกันดีว่าเราอยู่ในช่วง
ค่ะ
countdown ไปสู่เงินล้านของคุณตั้มแชมป์ของเราซึ่งตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
countdown ที่ห้านั่นก็คือสมัยที่สิบหก แต่ตอนนี้ เจอคู่ต่อสู้อีกคนหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าคาดไม่ถึง ไวมากๆและตอนนี้เธอก็ขึ้นนำอยู่ที่
ไวจริงๆค่ะ
เก้าพัน ต่อ ห้าพัน คุณบุ๊กกี้ครับ ตอนนี้เราต้องมาดูกันครับว่ากลยุทธ์ของแชมป์ของเราจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เขาตามอยู่ถึง สี่พัน
ค่ะ
ห่างกันอยู่ถึง สี่พัน เลยทีเดียว ห้าพัน ที่เราถืออยู่นี้ สู้ยังไงครับคุณตั้ม
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ดาวินชี่ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ มีใครในบ้านไหม ว่าไงจ๊ะ มีใครในบ้านไหมว่าไงจ๊ะ ตอบครับคุณบุ๊กกี้ครับ
อยู่เย็นเป็นสุข
ถูกต้องครับ อ่ะ
เก่งมาก
ภาพแรกมีใครในบ้านไหมว่าไงจ๊ะ
ๆ มีใครในบ้าน อ่า
แปลว่าอยู่
อยู่
และภาพที่สองปลาที่อยู่ในน้ำแข็งนะฮะเย็นภาพที่สามปลาที่ยังมีชีวิตอยู่เป็น และภาพที่สี่ปลาที่ถูกการทอดไปแล้ว สุก
สุข
อยู่เย็นเป็นสุข
โอ้โห
หนึ่งหมื่น หนึ่งพันต่อ สามพัน ครับ ขึ้นนำแล้วคุณบุ๊กกี้ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามพัน ขอเบรกคุยกับแชมป์ของเราก่อน
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะคู่ต่อสู้คนนี้
เจอ Energy ลดแล้วเสียอาการเลยครับผม
ดิฉันว่า
Energy เข้ามาแบบเต็มจริงๆ
แชมป์ไม่ได้งงรหัสภาพแชมป์งงคู่ต่อสู้มากกว่าตอนนี้ คงไม่เคยเจอแบบนี้แน่ๆนะคะ
แต่ แต่ห้ามงงนานนะครับตั้มอยู่ดีๆเราเหลือ สามพัน
ครับ
ซะแล้ว มาครับสมาธิครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆทั้งคู่เลย
คุณบุ๊กกี้ตอนนี้รู้สึกไง Energy คุณล้นมาก
ยังมี energy เหลืออีกเยอะค่ะ
โอ้โห
เชื่ออย่างนั้นครับผม
ไม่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 ต้องบอกพวกเราน่าจะทราบค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับตั้ม
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน ก่อนนะฮะมาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ
อ๋ออีกแล้ว
แชมป์ครับ
ขนทรายเข้าวัดครับ
ขนทรายเข้าวัดถูกต้องครับ ภาพแรกชัดเจนนะครับผมขนนะฮะที่อยู่บนหน้าแข้งนะฮะ
ค่ะ
ก็ขนและภาพที่สองก็คือน้องทรายเจริญปุระนะฮะกำลังจะเข้าวัดนะฮะมีลูกศรชี้อยู่
ค่ะ
นะครับขนทรายเข้าวัด สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่น ครับ ยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นเขตอันตรายนะครับสำหรับแชมป์ของเรา ลองมาดูกันว่า คู่ต่อสู้ของเราที่ตอนนี้เป็นต่อ นะครับผมกำลังนำอยู่จะสู้เท่าไหร่คุณบุ๊กกี้ครับถืออยู่ หนึ่งหมื่น ในขณะที่แชมป์มีอยู่ สี่พัน คุณบุ๊กกี้จะสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันแล้วกันค่ะ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ถ้า สี่พัน ตรงกลางนี้หลุดไปนะครับข้อหน้าแชมป์ไม่มีสิทธิ์แบ่งเล่น ต้องหมดหน้าตักกับ สองพัน ที่มีอยู่ เท่านั้น Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เสกคาถาแบบไม่มีเสียง เสกคาถาแบบไม่มีเสียง เสกคาถาแบบไม่มีเสียง
ตั้มครับ
เรียบง่ายครับ
เรียบง่าย ถูกต้องครับ
โอ้ยนิดเดียว โอ้โห
เสกคาถานะฮะก็คือการร่ายมนต์
ค่ะ
การร่ายแบบไม่มีเสียงก็คือเงียบ ร่ายเงียบผลกลับเรียบง่ายเกือบไปนิดเดียวโชคดีมาก กลับมาที่ หกพัน ต่อ แปดพัน ครับตั้มครับ บอกเลยว่าต้องขอบคุณสมาธิของตัวเองจริงๆที่นิ่งเพราะคุณบุ๊กกี้ก็พุ่งไปเหมือนกันต้องทำให้ได้ไวกว่าแบบนี้อีกนะครับเราถึงจะล้ม
ค่ะ
สาวคนนี้ได้ผมมั่นใจเลยว่ายาก แต่ต้องทำให้ได้
เฉียวเฉียดทุกครั้งจริงๆอ่ะพุ่งตัวทุกครั้งแล้วมันเฉียวเฉียดนิดเดียวถ้าคุณตั้มช้ากว่านี้นิดเดียวเสร็จคุณบุ๊กกี้อีกแล้ว
ใช่ แต่คราวนี้อยู่ที่คุณบุ๊กกี้แล้วว่าเธอจะ
ค่ะ
สู้ยังไง แปดพัน ต่อ หกพัน ครับบุ๊กกี้ครับ
สามพัน
อ
สามพัน
ื ม
อีกครั้งหนึ่งครับผม หกพัน ตรงกลางครับ
ทีม steal อย่าดูเพลินนะคะกด steal ด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าวัดกันไปเลย สามพัน รวมกันเป็น หกพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ มีห้องพักไหมคะ มีครับ คุณบุ๊กกี้ครับ
ไม่เต็มบาทค่ะ
ถูกต้องครับ มีห้องพักไหมคะมีครับไปว่าห้องไม่เต็ม และภาพที่สองเป็นภาพวาดการ์ตูนนะภาพแอนิเมชันว่าเธอโดนมีดบาดจากการทำอาหารก็คือบาด ไม่เต็มบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามพัน ครับ โอ้แชมป์เราเหนื่อยอีกแล้ว มาถึงจุดนี้มันไม่ใช่ง่ายๆแล้วยิ่งมาเจอคู่ต่อสู้ที่
ค่ะ
energy มาเต็มขนาดนี้
อืม
นั่นคือเป็นสิ่งที่แชมป์ทุกคนไม่อยากเจอ
ค่ะ แล้ว energy เธอไม่ลดลงให้เราเห็นแม้แต่นิดเดียว
เธอมีอยู่จริง สามพัน ครับสิทธิ์ของเราครับสู้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน มาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ รวมเป็น สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
สอบถาม
ไม่ใช่ครับ บุกกี้ครับ
ตรีโกนค่ะ
ตรีโกน ถูกต้องครับ เป็นภาพของการโกนหัวทั้งสามภาพสามโกนตรีโกน หนึ่งหมื่นสองพันต่อ สองพัน ครับ สองพัน นี้ครับเรามาถึงสิบห้าสมัย นี่คือการป้องกันแชมป์สมัยที่สิบหกเพื่อไปสู่เงินล้านครับตามตอนนี้ ผมไม่รู้ผมคิดแทนคุณไม่ได้คุณเหลืออยู่ สองพัน เข้าใจว่ามือตอนนี้น่าจะเย็นไปหมดแล้ว สองพัน นี้เอายังไงครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับมีโอกาสตัดสินใจได้ครับ
แบ่ง แบ่งเล่นก่อนครับ
ขอแบ่งเล่นนะฮะ หนึ่งพัน รวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง แล้วถ้าข้อนี้ยังไม่ได้อีกข้อหน้าแชมป์หมดหน้าตักครับ สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้า สี่
ทีมสตีลว่าไงคะ
สาม สอง โอ้โหน่าเสียดายมาก
เอานินจาเต่าที่ดิฉันชอบตัวนี้มาด้วยนะคะ
ภาพแรกกระดองที่มีพลาสเตอร์ผ่านการเจ็บมาครับผม
ค่ะ
นะฮะต้องติดพลาสเตอร์ไว้
ค่ะ
เจ็บกระดองครับและภาพที่สองได้หนึ่งใจเจ็บกระดองใจ Davinci ไม่ได้อยากได้คืนเลย สองพัน นี้เอาจริงๆแต่ก็ต้องขอคืน
ค่ะ
สองพันครับ
โอ้
จริงๆถ้าเกิดเห็นกระดองแล้ว ใจจากได้เนี่ยได้หนึ่งใจเนี่ยนะครับในภาพที่สองก็น่าจะ
โอ้โห
เจ็บกระดองใจได้แล้ว
ตอนนี้เจ็บกระดองใจทั้งสตูเลยค่ะ แหม
เอาละ
ดูเป็นมัด
เอาสั้นๆเลยแล้วกัน วัดไปเลยเนาะ ไหนๆก็ต้องหมดหน้าตักแล้วสำหรับแชมป์ของเรา แชมป์ตั้มสิบห้าสมัยกำลังเคาน์ดาวน์ไปสู่เงินล้าน
ค่ะ
จะจอดตั้งแต่เคาน์ดาวน์แรกเลยหรือเปล่า หมดหน้าตักแชมป์ครับ
ส่งกำลังใจให้แชมป์ด้วยเช่นกันนะคะคุณตั้ม
หนึ่งพัน จากแชมป์รวมอีก หนึ่งพัน จากคุณ บุ๊กกี้ สองพัน นี้ไม่ว่าคุณบุ๊กกี้ได้หรือหลุดไปคุณจะเป็นแชมป์คนใหม่ทันทีพร้อมกับเงินเก็บตอนนี้เห็นชัดๆเลยคือ หนึ่งหมื่น บวกกับ สี่พัน ที่ซีลมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ แชมป์ครับ คุณต้องไปต่อให้ได้ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ภูมิใจในตัวเองได้เลยว่าคุณเป็นแชมป์สิบห้าสมัยทำเงินสะสมไปได้ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท แต่คุณจะหยุดแค่นั้นหรือเปล่า นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณและแน่นอนคุณต้องทำให้ได้ถึงสองครั้ง เพราะมีแค่ สองพัน ที่อยู่ตรงกลางนี้ดึงกลับไปเขาก็ต้องสู้ อีก สองพัน อย่างแน่นอน มาครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งคู่ด้วยครับ
ส่งกำลังใจค่ะส่งกำลังใจทั้งคู่เลยค่ะ
สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของตั้มแชมป์สิบห้าสมัยของเรา ดาวินชีขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของตั้มแชมป์สิบห้าสมัยของเรา ดาวินชีขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์หกทีมสตีลค่ะ
เบอร์หกทีมสตีลกดแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
ยังไง หุยเป็นทางนี้เลยค่ะทีมสตีลเบอร์หกคุณหนุ่งหนิงตอบว่าค่ะ
วิตกกังวลค่ะ
วิตกกังวล รับไป หนึ่งพัน ครับคุณหนุ่งหนิงครับ ภาพแรกดูดีๆครับเข็มวินาทีเห็นไหมฮะ
ตกเลย
ล่วงลงมาวิตกครับและลิง ลิงกังครับ กำลังวนอยู่ในเฟรม แค่นี้เอง แต่เข้าใจถึงความเครียดความกดดันมันทำให้ทุกอย่างตื้อแม้แต่คุณบุ๊กกี้เองสองข้อติด
ค่ะ
ก็ตื้อเหมือนกัน
ค่ะ
มีความตื่นเต้นอยู่พอกัน แต่ที่น่าเสียดายจริงๆครับ วิตกกังวลนี่แหละเป็นตัวที่ทำร้ายเรา
อ่า
ทำให้คุณตั้ม แชมป์สิบห้าสมัยของเราต้องเสียแชมป์ให้กับแชมป์ใหม่ของเราคุณบุ๊กกี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณตั้มครับแชมป์สิบห้าสมัยวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องกลับไปก่อนพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาทครับ
สุดยอดเลยค่ะคุณตั้มขอบคุณนะคะ
และขอแสดงความยินดีกับแชมป์หนึ่งสมัยคนใหม่ล่าสุดของเราคุณบุ๊กกี้ครูเคมี
ค่ะ
นะที่ตอนนี้นะครับผมเก็บเงินไปจากการเป็นแชมป์หนึ่งสมัย หนึ่งหมื่น บาทสะสมอีก สี่พัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
โอ้โห
สุดยอดมากๆดูไม่ออกจริงๆว่าเธอจะมาแบบว่า hardcore ขนาดนี้
hardcore มากเลยนะ
hardcore มาก
คือเราเราเราคิดว่าตอนที่เธอ energy เยอะๆเนี่ยพอแบบเริ่มเสียเริ่มตอบไม่ได้แบบเสียคะแนนไปเนี่ยน่าจะต้องมีแบบว่าสงบสงบลงนิดนึงเพื่อทำสมาธิใหม่เปล่าเลยเธอเหมือนเดิมเธอล้านลาแบบโอ้โหยอมเธอจริงๆนะคะ
เรียกตัวเองค่ะ
แล้วโชว์ฝีมือในการตบในเวลา ที่ใช้ไปไม่มาก
ใช่ค่ะ
พร้อมกับการถอดรหัสของเธอนั้นแชมป์คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่บอกเลยว่า หาใครโค่นได้ยากมากนอกจาก ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยพร้อม ที่จะลงมาโค่นเธอแล้วตอนนี้
ค่ะคือไม่เคยเจอผู้แข่งขันคนไหนที่ยืนเขาจะยืนกันอย่างมั่นคงนะคะแต่เธอคนนี้เนี่ยคุณบุ๊กกี้แชมป์ใหม่เนี่ยเธอจะยืนอย่างนี้ค่ะ
เรียกปลุกพลัง
ตลอด
ซึ่ง
ตัวเอง
ซึ่งดิฉันเชื่อว่าทีมสตีลของดิฉันเนี่ย ยังคงไม่กล้าจะลงไปเจอเธอ แต่มันถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนคะไม่รู้จะสู้ด้วยอะไรกันนะคะกับกลยุทธ์กับเธอคนนี้แต่แน่นอนว่าเกมจะต้องสนุกอย่างแน่นอนลงไปเลยค่ะแรนดอมค่ะ หยุดอยู่ที่
เบอร์สิบครับ
คุณขจรเบอร์สิบนะคะเอาละค่ะนิดนึงค่ะพี่
ครับผม
เป็นไงคะแชมป์คนนี้
น่ากลัวครับ
หมายถึงฝีมือใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเลยครับผม
ทุกอย่างเลยนะครับ
ฝีมือฝีมือการถอดรหัสนะคะขอให้โชคดีนะคะพี่ขจร ปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่กระจรครับ
สวัสดีครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ขายผักสดอยู่ตลาดเก่าเยาวราชครับ
ดู Davinci บ่อยไหมครับ
ว่างเป็นดูครับผม
ว่างเป็นดู
ใช่ฮะ
ดูแล้วถอดรหัสไหมครับ
ถอดได้ถึงได้กล้ามาที่นี่ครับผม
นี่
แชมป์คนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น่ากลัวมากครับ
น่ากลัวมากพลังเธอเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
เล่นดูดพลังแชมป์ไปแล้วครับเมื่อกี้รอบที่แล้ว
ใช่ต้องสู้เต็มที่เพราะว่านี่คือการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเธอหลังจากที่เธอได้แชมป์หนึ่งสมัยจากการโค่นแชมป์สิบห้าสมัยนะฮะแชมป์ตั้มของเราเริ่มที่แชมป์สมัยที่สองนี้จะได้หรือเปล่า
ค่ะ
Davinci ใส่ให้ทั้งคู่ครับคนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
กำแพงบอกว่าเที่ยงเจอกัน กำแพงบอกว่าเที่ยงเจอกัน
เบอร์แปดค่ะกดแล้วค่ะ
กำแพงบอกว่าเที่ยงเจอกัน
แชมป์ครับ
วอลนัท
ถูกต้องครับ กำแพงภาษาอังกฤษก็คือ wall นะฮะบอกว่าเที่ยงเจอกันก็คือการนัดพบ
นัด
wall นัดกลายเป็นถั่วซะงั้น
ค่ะ
นะครับผมแต่ที่แน่ๆขึ้นนำก่อนครับแชมป์ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ พี่กระจรครับ แปดพัน ครับ
สองมันครับผม
สู้
นี่
ไม่ต้องถามเลย สองพัน มาครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง ถ้าได้กลับไป กลับมาเสมอกันที่ หนึ่งหมื่น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดได้กลับไปแต่ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้น่าจะลุ้นกันใหญ่แล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในรอบหน้าหมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ